เบื้องหลังกิจกรรมการซ้อมเต้นเพลงโรแมนติกฝันกลางวันของ ENHYPEN เจคเต้นกับแทฮยอนทีบายทีแต่ละคนตั้งใจซ้อมเต้นกันมาก
เอาละครับหันซ้ายหันขวาเอาละครับเต้นอย่างนี้ครับ
เออเต้นแบบนี้แล้วก็แบบนี้ใช่เต้นแบบนี้แล้วก็แบบนี้
เอาละครับไปครับ
ใช่ครับ
เอาโหเยี่ยมไปเลยครับ
แบบนี้แล้วก็แบบ
อะฮิฮิอะฮะฮะอะฮะฮะอะฮิฮิอะฮะฮะอะฮิ
เจคมองไปยังจองวอนที่เต้นอยู่ข้างๆ ใครอะฮิฮิวะ
อะฮะฮะอะฮิฮิอะฮิฮิอะโฮอะฮะอะฮะอะอะฮิอะฮะอะฮู
ไอ้ฮิค่ะเต้นก่อนค่ะเต้นก่อนค่ะอย่าเพิ่งค่ะ
เริ่มเต้นเพลงโนเด้า
เด้ากันไหมเทฮยอน
Believe ENHYPEN Enter Key ภูมิใจเสนอ เบื้องหลัง ENHYPEN ในการแข่งขันเต้น repackage อัลบั้มเต็มชุดที่ สอง ร่วมเต้นกับวงอื่นๆ ไอดอลศิลปินเกาหลีมากันเพียบ ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK
ครับ
เจ๊เก็บรายละเอียดการเต้น
ฮ่าอย่าอย่าเฮ้ยรอบสุดท้ายละครับ
โอเค มาเต้นรอบสุดท้ายกัน
โนโนเดาเอ้าโนโนเดาเอ้ากระตุกเต้าเขย่าไข่
ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเต้นยังไงเนี่ย
เดาครั้งแรกคิดว่าเจ๋งเลยเทฮยอนนี่
ก็คนมันเพิ่งครั้งแรกอะ ฮึบเฮ้ยอ๋อฮึบ โนเดา
โอเคไม่ไหวแล้วครับ
ก็เออเด้าดีดีดี จองวอนรับช่วงต่อ
อะฮะฮะอะฮิฮิต้องจองมาครับ
เอ้ยจองวอนต่อเลยครับ
ฮิฮิ
ซ้อมเต้นเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญของทีบายที
ฮิฮิดวงจันทร์วันเป็นฮิฮิลอยเด่นเฮ้อเฮ้อในนภาอะเฮ้อลงโจโซซีรัศมีจิกแก้มนางอะเฮ้อ
เฮ้ยเต้นแบบนั้นที่ไหนเล่า
อะฮิฮิเต้นในอะได้ขี่หลังซะเลยอะ
จองวอนชวนพี่แทยอนขี่หลัง
ขี่หลังเข้าไหมอะแต่เองไอฮิอะเฮ้อเฮ้ออะ
ไม่เอาไม่เอา พอเลยพอเลยเต้นดีๆเลย
อะ อะเฮ้อเฮ้ออะฮิฮิอ
ทั้งสองเต้นกันอย่างจริงจัง
ขอถ่ายรูปไปลง TikTok หน่อยนะคะ
อะเฮ้อเฮ้อขี่หลังเข้าไหมอะแต่เองไอ
อ้าย พาจัน วันเพ็ญ สิบสอง ที่ตนอง
อะเฮ้ออะฮิฮิอะเฮ้ออะฮิฮิอะเฮ้อ
ทุกคนหัวเราะท่าขี่หลัง
ไปถ่ายรอบสุดท้ายกันนะอะฮิ
ถ่ายลง story
เต้นรอบสุดท้ายด้วยพลังที่ล้นเหลือ
TikTok กำลังดังค่ะ ยอดวิวกำลังพุ่งค่ะ ซูมเข้าซูมออก โอ้โห
พระจันทร์เย่เย่ดวงจันทร์วันเพ็ญอะฮิฮิลอยเด่นอยู่ในหน้าผาจงกดอะฮิสดสีอะเฮ้อสกายจำตาเก่ง
ค่ะนั่นแหละค่ะพระจันทร์วันเพ็ญค่ะดวงจันทร์วันเพ็ญ
อายุสักยกกันไหม เต้นดี
อะฮะดวงจันทร์วันเพ็ญ
กำลังฟังค่ะปังมากค่ะดวงจันทร์วันเพ็ญดวงจันทร์วัน
ลอยเด่นอยู่ใน อะฮะขี่หลังไหมพี่อ่ะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
รั่วมากครับ
รั่วจริงๆ
อะฮิฮิอ่ะ
จองวอนมันรั่วมากครับถ่ายวันสุดท้ายละเจ้าสู้ๆนะครับไปเจอกันชอบเพลงโนเด้ามากยังไงก็ตามถึงมันจะเด้าแบบรั่วๆ
อ่ะฮะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับฮะฮะ
ขอบคุณค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ
จบวันแรก
ไอ้ขอบคุณครับ
Enter Key
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ ฝากตัวด้วยนะ
ซองฮุน ENHYPEN เต้นกับโมกะและวอนฮี ILLIT
เพลงโนเด้าน่ะมันเต้นอย่างนี้
ค่อยๆซ้อมเต้นกันไป
ตอนโนเด้าเนี่ยให้ขยับหัวก้างขาแล้วล้วงตูด
ซ้อมเต้นไปเรื่อยๆ
หันมาแบบนี้นะฮะ
นี่เหรอคะเอา
หันไหล่ด้วย ขยับตูดรู้นะเยาวชนเด็กน้อยต้องโนเด้า
อย่างนี้เหรอ
ล้วงตูดแบบเพลงโนเด้า
ล้วงตูดสายตูด
เป็นไงคะในต่อค่ะโอเคค่ะ
กางขาบิดไหล่บิดสะโพก
ค่ะตั้งเต้นตามค่ะ ตามเขาหนูเต้นตามเขาค่ะ
รู้นะเยาวชนเด็กน้อยต้องโนเด้า รู้นะเยาวชนเด็กน้อยต้องโนเด้า
จบเพลงโนเด้าอย่างสวยงาม
โดเด้าเด้าเด้า
ช่วงพักซ้อมเต้นเพลงเชอรี่ที่รักของฉัน
มันเต้นยังไงกันล่ะเนี่ย
Cherish my love, oh my crush, 하 and gotta 하. 네, 이때 약간 앞에 털고 약간 살짝 밑에 털고
อื มอืม จิบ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 
Crush, that's all my wish. 미친 나는 이 설렘은 못 참지 털어 털어
ไม่รู้ค่ะจบแล้วค่ะ
ซ้อมเต้นเสร็จเรียบร้อย
ว้าว
เพลงเชอรี่ที่รักของฉัน เช็ครอบสุดท้ายก่อนซ้อมเต้นกับเพลงฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนเดี๋ยวถ่ายลง TikTok กับ ไอ จี นะ
จิบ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 
จบที่ท่าบิดกระดูกมืออุ๊ยมือลั่น
ครับขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณมากครับครับผม
เจกับเจคเต้นกับอีโรฮะ ILLIT ทั้งสามจะถ่ายทำเพลงฝันกลางวันด้วยกัน
โอเคครับ
พี่ถ่ายกับหนู take สุดท้ายหน่อย
โอเคครับ
โอเคได้ take สุดท้ายนะ ตั้งใจเต้นกันจน take สุดท้าย เปลี่ยนมาเต้นเพลงติ๊กแตก
โอเคลองดูไหมครับ
โอเคได้ซ้อมไปด้วยถ่ายไปด้วย ท่าทางไม่ได้ดังใจ
ขอดูมอนิเตอร์หน่อยสิครับ
ขอดูหน่อยท่าทางยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ท่าทางไม่ได้ดังใจ
เฮ้เขินครับไม่ไหวแล้วครับเอาใหม่ครับเฮ้ยอีกรอบนะครับเฮ้ย
โอ
เคดีพาน
้
ว้าวขอบคุณครับ
จบกิจกรรมพร้อมกับเสียงปรบมือ
ขอบคุณมากมากๆนะครับขอบคุณมากมากๆนะครับโอเค
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
Enter Key
หกเว้ย
ที่โชว์ Music Call ซองฮุนเต้นกับ
หก
เจ็ด
พี่มินกี ATEEZ
เจ็ด
และแปดเก้า
อ่ะแปด อ่ะเก้า
สิบเว้ยเราต้องเริ่มเต้นมาจากครั้งแรกเว้ย
อ่ะฮะ อะไรฮะครั้งแรกเหรอ
ใช่มันจะเขินๆหน่อยนะเว้ยช่วงแรกอะเนี่ยพอเต้นมันจะเป็นแบบนี้เลยเว้ย
ซ้อมเต้นเพลงน้ำแข็งบนฟันของฉันอย่างจริงจัง
อืม
เป็นไงบ้างวะนายพอเข้าใจการเต้นไหมวะ
อืม อืม อืมไม่ไม่ไม่เข้าใจครับ
จะลองดูไหมล่ะ
<laughs> จะลองจะจะจะลองดูฮะ
เช็ครายละเอียดการเต้น
คิดว่าเป็นการหมุนแขนสิวะหมุนขวาหมุนซ้ายทีขวาทีอ่าใช่นั่นแหละ
อ๋ออ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ โอเคครับ อ๋ออ๋อโอเคจะลองดู
หมุนแขนตั้งแต่เมื่อวานแขนจะเป็นปืนกลแล้วครับ
คิดว่าดีไหมครับ
ถือว่าเต้นดีเลยนั่นเนี่ยใช้ได้ว่ะ
ต่อไปเต้นเพลงโนเด้า
มาถึงตรงนี้ก็ขยับขยับ
เป็นยึกยักเหรอวะ
ชึก
แล้วยังไงต่อวะ
ขยับไหล่ชึก
อ๋อเหรอวะ
ชักกระตุก
ใช่เหรอ
ชักกระตุก
โอ้โห
กระตุก
สุดยอด
ติ๊กติ๊ก
ฉันจะผลักไส้นายอืม
อ่ะอย่าทำผมเลยพี่มินกี
อืมอืมอืมกระยุกกระยักชักกระตุกเพลงโนด้านะมันเต้นอย่างนี้จริงเหรอวะเอ้ย
ใช่ เออ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวีดเลยชักกระตุกเอ้ย
เฮ้ยโอ้บ้าเฮ้ยตัวอย่าอย่าดูว่าอย่าโก้
แล้วมันต้องเต้นยังไงต่อไปต่อทันทีสิ สองหุ่นอย่างเงียบ เอ้ย ทุกการเต้นรำมาจากคำว่าเรื่องราว
ราวกับว่าซองฮุนจะไม่ตอบผม
อันนี้ฉันซื้อว่ะ
โลละร้อยห้าสิบ
ตะโกนจบสู้ๆอย่าง
โซ
โซโซ
อบอุ่น
โซ่
นายทำท่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
นิกิเต้นกับพี่ยอนจุนทีไบที
ฉันทำแบบนี้แล้วก็เอามือปิดหน้าแล้วก็เอามือปัดชั่นลงไปเอามือปิดหน้าชั่น
ยังไง อย่างนี้เหรอ
ใช้เอาลงไปแบบนั้น
เฮ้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 
ทำแบบนี้เหรอ
ใช่ทำแบบนั้นแหละฉันจะควงเธอไปสุพรรณแล้วก็ชวนไปโอซาก้าจูบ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 
ฮะ อะ อันนี้อะไรอ่ะ
ครับ
อืม
มาเต้นกับเพลงกันดีกว่า
อืม อ่า ฮะ
เฮิบเฮิบพอถึงตรงนี้ทำไง
ฮะ อ่าปิดหน้าเหรอ
อืม
เอามือลงแล้วปุ๊บ
ดี
อ่า อ่า
เฮ้ยฉันจะควงเธอไปสุพรรณขออีกรอบดี
อ่า
เอ็นจีร้องดังมากฮ่า
กว่า
ขนาด
ร้อง
ฮ่าฮ่า
นั้นเลยเหรออาอา
ดังมากอะฮ่าฮ่าร้องดังมากเกินนะ
อา เอ๊ะเอ๊ะ
ฮึบฮึบโอเคฉันจะควงเธอไปโอซาก้าถึงตรงนี้ทำไงเอามือฉันโอเค
อัพ อ๋อ อ๋อ อัพ ย่า ไอ้อืม
ต่อไปก็ฉันก็จะไปสุพรรณนะแต่ฉันจะไม่บอกละ
อืม นี่ อืมอืมอ่า เย้ อ่าอัพอืม
จบการเต้นเพลงฝันกลางวันอย่าง
อืมโอเคมากเลยนะเพลง
โอเค
สวยงาม
สุดท้ายอ่ะโอเคเลยโอเค
เอาที่ยอนจุนว่าเลยละกัน
เยี่ยมมากเลยนิกกี้
ฉันยังไงก็ได้
มาเต้นเพลงไฟกระพริบ สี่สิบเอ็ด ครั้ง สี่สิบเอ็ด วิงวิงของ ที บาย ที กันต่อ
เฮิบโจมือขึ้นแล้ววิงวิงชูมือขึ้นแล้วส่ายเอว
มือขึ้นแล้ววิ่งวิ่งชูมือขึ้นแล้วซ้ายเอวแล้วไฟมากระพริบตอนไหนเนี้ย
นั่นสิวิงวิงต่อจากนี้จะมีเราเราและนายอีอีอี
วิ่งวิ่งต่อจากนี้จะมีเราและนาย We are together
ใช่รู้จักเพลงเราได้ไงอ่ะ We Are Together
พี่ยอนจุนช่วยกระตุ้นพลัง
และเป็นเธอคนเดิมเสมอทุกเวลา
และเป็นเธอคนเดิมเสมอทุกเวลา
พี่นิกกี้เก่งมากเลยอ่ะ
จบการเต้นเพลงไฟกระพริบ สี่สิบเอ็ด ครั้ง สี่สิบเอ็ด วิงวิงของ ที บาย ที
ฮะ
ฮีซึงเต้นกับบอมกยูทีไบที
ฮะ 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 ฮะ
เต้นเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญของทีไบที
ซ้อมท่ายืนกันไหมล่ะ
นายหมายถึงท่า marking เหรอ
เดี๋ยวจะสตั้งไหมล่ะถ้ายืนอ่ะ
เออ เอาสิ
เอาดิ
ได้
เฮ้ย เฮ้ย เอาเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้
ยังไง
ปิดเพลงก่อน
ทั้งสองเต้นเข้ากันได้ดีเปิดสิ
นี่ นี่หน่อยย่าเฮ้ยฮะเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย เอ๊ะโอ้
อืมเฮ้ย
ฮะ แบบนี้คิดว่ายังไง
ดีแล้ว
แบบสองหรือแบบแรกนะเลือกเอาเองนะ
อืมโอเค
แบบสองหรือแบบแรกล่ะ
ไม่ใช่อันแรกนะผมคิดว่า
นายคิดว่ายังไง
ไม่ใช่อันแรกนะ
ดี
อันที่สองใช่ไหมล่ะ
ไม่เอาอันที่มาร์กเมื่อกี้แหละดีแล้ว
อ๋อโอเค
ทั้งสองเต้นเสร็จแล้วพรุ่งนี้เจอกันจองวอนเต้นกับฮวังอึนบี
น้องจองน้องดูพี่เต้นนะคะต้องเต้นอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะครับค่ะครับเต้นเพลง
อาเฮเฮอาฮีฮีอาเฮเฮอาฮูฮูว่าอา
เต้นเพลง
ค่ะต้องกางแขน
เฮเฮลาโอ
สำหรับสายแดน
ค่ะอย่างนี้ค่ะที่หุ่นไล่กากางแขนค่ะ
สักโตกา อาเฮหนูจะเลี้ยวละอาเฮเฮเฮอาฮูฮูฮู
เลี้ยวรถค่ะเลี้ยวซ้าย
อาเฮเฮอาฮูฮูอาฮีฮีอาฮีฮีอา
มาค่ะมาสิคะมาสิคะมาสิคะสายแดนซ์ค่ะจากหูมาเลยค่ะ
อารมณ์แบบนี้สินะอะเฮ
ดีค่ะน้องจอม
เริ่มเต้น
โอ้
อา
โอ้
อาเฮเฮอาฮีฮีอาฮูฮูอาฮีฮีอาฮูอา
มาเลยค่ะน้องจอมมาสิคะมา
ฮีฮีอาฮี
จองวอนเขิน
ขอโทษนะพี่
อะไรคะอะไรคะขอโทษทำไมคะขอโทษทำไม
ต้องทำมือแบบเนี้ยผมต้องทำมือแบบเนี้ยเมื่อกี้ผมลืมอะฮะ
ไม่ได้ผิดเลยเป็นสไปเดอร์มังกี้น่ารักดีออก
นอกจากจะเป็นสไปเดอร์แมนเป็นแมงมุม
นี่ค่ะนี่ค่ะใช่ค่ะอย่างนั้นเลยค่ะถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ้าวอ้ามีแต่เป็นแมงมุมค่ะ
เอ้ย
เต้นทางสายแดนไม่ใช่เรื่องง่าย
อ่ะฮะฮะฮิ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 
ว้า วสเต็ปไม่เหมือนใครเพราะออกมาจากใจเหมือนสไปเดอร์แมน
ฮะ ฮิ ฮะอ่ะฮะ
จบการเต้นเพลง
อะไรกุศไดกุศไดไดไดคือโอเคมากอาคาอาฮิยาขอบพระคุณกรุณาอาฮิฮิอย่างสูง
โอเคค่ะน้องจอม โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
นี่
ยินดีค่ะ
ครับ
น้องจ๋อมเหนื่อยไหมคะ
วิจนะเจอน้องจอมพรุ่งนี้ในการซ้อมต่อนะคะ
อาฮิฮิไว้เจอกันนะ
ค่ะน้องจอมไว้เจอกันค่ะ
นัดเจอกันอีกรอบ
อาเฮเฮบายบายบุยบุยอาฮิฮิอาเฮ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
Enter Key หลังจากเปลี่ยนชุดทั้งสองก็มาเต้นเพลงโนเด้า
โนเดาจับตูดรูดตูดอะไรคะได้ยังไงล่ะคะเนี่ยว้าวเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
โนเดาอาฮิฮิอาฮะฮะฮิฮิอาเฮลงตูดอาฮะ ฮิเฮโอโอฮิฮิฮูฮูอาเฮรู้นะเยาวชนนะเด็กน้อยต้องโนเดา ไอ้ โนเดานะจ๊ะเด็กๆ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ฉันเต้นเป็นเหรอเนี่ยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
โอ้โอ้ไหวเลยฮะอะฮะอะฮิขอบคุณมากอะฮิ ขอบคุณมากอะไหวเลยฮะอะ
กิจกรรมการเต้นที่หลากหลายจบลงแล้วในวันนี้
อะไหวเลยฮะอะ
Enter Key วันต่อมาพี่ฮีซึงรออยู่ที่อินกิกาโย
นั่นป้ายโฆษณาวันเกิดฉันนายคงเห็นแล้วนะ
ป้ายโฆษณาวันเกิดอยู่นอกหน้าต่าง
คนหล่อครับอยู่ตรงนั้นน่ะ
พี่ฮีซึงภูมิใจกับป้ายโฆษณาวันเกิดตัวเอง
หล่อเกินไปต้องขออภัยคุณเห็นไหมนั่นป้ายวันเกิดผมโอ้โหมันก็อยู่สักยกเปล่า
สักยกเปล่า
มาดิมันก็ล้วงตูดเลย
มาดิฮีซึง
นี่ล้วงงี้
ล้วงตูดใช่ปะ
มาดิ
โอเคขนมจีบรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับโอ้โอ้นิ้วหักนะ
ขนมจีบ ไอ้อะ ไม่เอาเพิ่มเว้ย หักนิ้วอ่า
อืม
อ่ะบอกกันอยู่ในกับชาตะวันกันสักตั้งกันเลย
เออ นายคิดว่าถ้าหักมือนายเจ๋งงั้นเหรอ
คิดว่าไง
ฉันคิดว่าโนด้าต้องใช้นิ้วแบบนี้มากกว่า
ที่ทะลุกำแพงอ่ะมีรูตรงกลางแบบนี้ด้วย
ไหนใช่เลย
ใช่เลย อ๋อ
เตรียมตัวอย่างสมบูรณ์ไปจนถึงท่ามือ
เออเฮ้ย เฮ้ย
กำลังไลฟ์สดใน TikTok นะคะผู้ติดตามตอนนี้เป็น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่า
แสนแล้วค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อย่าเฮ้ยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ฮะ
โอ้กดหัวใจขึ้นหลักล้านแล้วค่ะมีการแชร์ต่อด้วยนะ
นี่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ อืมฉันชอบนะ
ฉันก็ชอบ
เยี่ยม
ใช่
นะ
เลย
ออกมาดีมากเลย
ฉันฉันชอบมากเลยไว้เจอกันใหม่นะ
แล้วไปพบกันใหม่นะ ซอนอูเต้นกับฮันยูจิน ZEROBASEONE
ต้องหมุนอย่างนี้นะครับพี่นี่หมุนตามผมเลย
อ้าวเหรอ โอเค
ทั้งคู่ยิ้มและถ่ายรูปสองนิ้ว
ได้
ถ่ายคลิปเลย
ว้าวอ่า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 เอานี่ดีดีดีเลยดีเยี่ยมเลยนะ
อะอะไรกันน่ะ หมุนเหรอ โอเค
เคสามสองหนึ่ง stream ค่ะ
อ่า อ่าอืม
โอเค
มาเต้นกันเออเน่มอ่า
ครับ อ่า
โอ้
ย่าฮ่า
นาดาว
โอ้
เฮ้ยอ่าอืม
อืมอืมอืม
เช็ดนาน
โอ้โหโอ้ยดูเท่มากเลยอ่ะเออเฮ้ย
เปลี่ยนท่ามือเป็นท่าล้วงตูดแล้วถ่ายใหม่ฮ่า
อืมอืม
อ่ะอีก
ฮ่า
take ค่ะ
ซอนอูพร้อมนะ
ไปใหม่นะ
โอเคโนเด้า
โอเค ครับ
เด้าเลยโอ้ยเด้าผิดท่า
เอ้า
อ่า
โอ้ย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 
เอ้ยโอเคโ
โอเค
แบบนี้ก็
อ่า
อเค
ลุกไม่ไหวสิ
เช็คท่าเต้นไปจนถึงการวางเท้า
ทำมือแบบขนมจีบนะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมจ๊ะ
อืมโอเค อ่า
ตะโกนสู้ๆแล้วเริ่มเต้น
โซ่โซ่โอเคซอนโอมา
สู้สู้โอเค ครับ
โนเด้าล้วงตูดจีบได้แฟนฉันตายละว้ายตายละไฮ
อืม อืม
บายบาย
บ๊ายบาย
เช็คนานค่ะ
เอ๊ะ
เออ
แปลกๆนะ
ไม่แปลกหรอกเต้นเสร็จละ
ซอนอูเต้นกับฮันยูจินเสร็จเรียบร้อย
เหรอฮะเอางั้นเหรอ
ขอบคุณมากนะน้อง
เอาขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
เจซ้อมเต้นกับมาร์ค
ดำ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 
เอ็น ซีที Dream
เออ
ดำเออดำไอ้ก็ไม่รู้ว่าต้องเต้นยังไง
ฮะ นี่ปิดมือนะพี่ทำงี้นะ
เอาเต้นอย่างนี้เลยเจ
อ่าแล้วก็เต้น
ยังไงเลย
อ่าอย่างนี้นะ
อ๋อชี้ไปข้างหน้าเลยเจโอ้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 โอ
โอเค เอาไป้ไปไปไป
ไอคิดว่าเจน่ะเก่งมากเจเห็นกล้องไม้ตรงนั้นน่ะ
ครับพี่ เออเออ
เริ่มเต้นเพลงโนเด้าอีกแล้วล้วงตูดอยู่นั่นแหละ
โนเดา
อืม no doubt โอ้โดไอบิดตูดแล้วโอเค
เดาเดา เดา เดา จังใดกับบลุด
อืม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 ตามเจ ไอว่าไอจะจบด้วยท่าปัดกลองคืนนะเจว่าไง
อืม
อืม
ไปเทคสุดท้ายอย่างไม่ขาดตอนล้วงตูดอยู่นั่นแหละ
รู้นะเยาวชนนะเด็กน้อยต้องโนเดาล้วงตูดล้วงตูดเดาเดาเดา
แตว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 โอ
จังใดก็บลุด้
ไอมีความสุขมากที่ได้เต้นกับเจ
จบด้วยท่าเอามือปัดกล้องให้กล้องพังแล้วจบการถ่ายทำ
ว้าว โอ้กล้องพังไปเลย
เริ่มเต้นเพลงเมื่อผมอยู่กับคุณ
ความรักนั้นไม่ใช่ของอายไม่ใช่ของโยแต่เป็นของเราสองคน
กำลังซ้อมอย่างมีจังหวะ
ส่วนหนึ่งที่ไอขาดไม่ได้ก็คือยูถึงจะโกรธเกลียดกันยังไงไอก็ยังห่วงใยอยู่เหมือนเดิมรักแบบผู้ใหญ่อยู่กันแล้วสบายใจก็ไปกันต่อใช่ไหมเจ
โย เดิม <laughs> พี่มาร์ครัวมาก
ยูว่าไอรัวเลยอย่ามีเรื่องเหรอ
อ่ะอย่าใจเย็นค่ะอย่าทะเลาะกันค่ะฮ่าฮ่าฮ่า
เริ่มเต้นรอบแรก
โอ้ยโอ้ย
ไอเชื่อในพรหมลิขิตเสมอแต่ไอก็แพ้บัตรเครดิตตลอด
ทั้งสองทำหน้าสดใส
ยิ้มเข้าไว้เจเชื่อไอเดี๋ยวค่าไฟมากก็ไม่ได้ยิ้มแล้ว
ออกมาดี
เจมาซีไหม
ไหนมันเป็นยังไงเป็นยังไง
ในรอบปีที่ผ่านมามีแนวโน้มสถิติที่สูง
อืมอืม
อืม
ขึ้นค่ะ
เจว่าไง
เอาแก๊สโซฮอล์เก้าห้าดีกว่า
ไอก็ว่านะน้ำมันมันแพงขึ้นตลอดเลย
เขาให้มาดูท่าเต้นแล้วพี่มาร์คก็มาดูราคาน้ำมันเฉยเลย
ถ้าเราไม่อร่อยห่วยก็ไม่ได้กินเราทุกงวดหรอก
จบการเต้นกับพี่มาร์ค
ขอบคุณมากนะครับพี่มาร์คขอบคุณมากนะครับพี่มาร์คครับ
Thank you very much นะเจ๊ขอให้โชคดี
Enter Key
ปิดท้ายด้วยวันนี้ซอนอูกับชินยู TWS
อืมอะเฮเฮอะฮิฮิลำอะซิอะเฮลำลำมาซิมาลำอะฮิฮิอะเฮเฮลำมาซิมาลำอะเฮเฮเฮอะเฮ
ทั้งสองเต้นเพลงเทศกาลสุดท้าย
ไอ
เฮเฮ
เดี๋ยวนะจองวอน
อะฮิฮิลำอะเฮเฮหยุดทำไมอะอะเฮเฮ
มันเต้นอย่างนี้เหรอ
เฮใช่อะเฮเฮลำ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 
ลำแล้วเหรอแล้วละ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 บิดนิ้วอ่ะ
อ๋อเราบิดนิ้วเหรอ
มีการซ้อมเต้นล่วงหน้ากันก่อนถ่ายทำ
ไอ้ลำมาสิมาลำไอ้อันลำมาสิมาลำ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 ตามจองวอนเย้
ลำมาสิมาลำเอเอเอลำมาสิมาลำเอเอเอลำมาสิมาลำเอเอ ลำมาสิมาลำเอเอเอลำมาสิมาลำเอเอเอลำมาสิมาลำเอ
คิดว่าได้แล้วนะลำอ่ะ
ใช่ต้องเต้นอีกรอบนึงอะนะ
โอเคได้เลย
ลำตัด
จับคู่แล้วเริ่มเต้นจริง
<laughs> ลำมาสิมาลำ
ลำตัด เออ ลำ ลำ ลำ
เอออืม อืมขออีกรอบได้ไหมอ่ะ
ลำทั้งวันทั้งคืน
ทั้งสองต่อด้วยการเต้นเพลงฝันกลางวัน
ฝันดีก็สำคัญแต่ถ้าฝันถึงกันมันก็คงจะดี
ทุกอย่างจะบรรเทาถ้าเราแค่นอน โซโซ
สู้ๆ
ตะโกนสู้ๆเพื่อเพิ่มพลัง
ถ้าเธออยากฝันดีแนะนำให้ฝันถึงเรา
ไม่เอาไม่เอากลางคืนมันเศร้าเพราะโต๊ะกับข้าวไม่มีอะไรกิน
ไม่เปิดจะให้เธอแล้วไปเปิดตู้เย็นดีกว่าหิว
จะเอาหรือยังอะที่
อ่าฮ่า
เมย
ฮ่า
บาย
บาย
และนี่ก็คือ
บาย
บาย
เบื้องหลังทั้งหมด
ถ่ายแค่
โอเคขอบใจ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมาก
ENHYPEN Enter Key Believe ภูมิใจเสนอ เบื้องหลังการแข่งขัน repackage อัลบั้มเต็มชุดที่สอง ไอดอลศิลปินเกาหลีมากันเพียบ ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK